สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชน้ำอีกหนึ่งต้น ที่ให้ดอกสีขาวนวลสวยสดใสมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนๆกำลังมองหาต้นไม้ ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาสักต้น วันนี้พิมมีอีกหนึ่งตัวเลือก เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย โตไว สวยทั้งดอกและใบ มาแนะนำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ นั่นก็คือบัวอเมซอนค่ะเพื่อนๆ บัวอเมซอนเป็นพืชที่ชอบน้ำ จะปลูกใส่กระถางดินเหนียว ไว้ในน้ำ หรือปลูกลงดินในพื้นดินที่ชุ่มน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือจะปลูกในอ่างน้ำเลย เหมือนในภาพที่พิมพ์นำเสนอนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องวางไว้ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงด้วยนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของบัวอเมซอนจะมีใบคล้ายบัว มีก้านใบยาวสีเขียว เมื่อโตเต็มที่เขาจะออกดอกมาให้เราได้เชยชมนะคะ โดยจะมีก้านแทงออกมาจากซอกใบ ยาวประมาณ 0.5 ถึง 1.5 เมตร ซึ่งบริเวณก้านนี้เองจะเป็นที่ซึ่งมีดอกออกมา โดยมีลักษณะดอกเป็นขนาดเล็ก ประมาณ 1-3 เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ ดอกของบัวอเมซอนจะมีสีขาวดูบอบบาง อ่อนโยน และสวยงาม ลักษณะคล้ายดอกซากุระเลยนะคะเพื่อนๆ บัวอเมซอนส่วนใหญ่ผู้ที่ชอบเลี้ยงปลาสวยงาม จะรู้จักพืชชนิดนี้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะเป็นไม้ที่นิยมใส่ในตู้ปลา เพื่อให้ปลาได้มีที่หลบและวางไข่นะคะ รวมทั้งยังช่วยบำบัดน้ำเสียได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้บัวอเมซอนยังสามารถปลูกเป็นไม้ประดับต้นเล็กๆ แบบไม้กระถาง หรือจะปลูกลงดินเป็นไม้ประดับสวนริมน้ำก็ได้นะคะ และพอเขาออกดอก เราก็สามารถนำดอกของเขามาจัดใส่แจกันเพื่อแต่งบ้านได้อีกนะคะเพื่อนๆ จะวางมุมไหนเขาก็สวยไม่แพ้ใครเลยล่ะค่ะ วิธีขยายพันธุ์ของบัวอเมซอนก็ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเมื่อต้นโตเต็มที่แล้วจะมีดอกออกมา และเมื่อดอกร่วงก็จะมีแขนงต้นอ่อนแตกออกมาแทนที่ก้านดอกด้วยนะคะ เราก็สามารถหักแขนงต้นอ่อนนั้นไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้เลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ บัวอเมซอน ปลูกง่าย ดูแลง่าย โตไว ให้ดอกสวย น่าหามาปลูกมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิม ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ